ลงหน้าทองที่นี่มานั่งนี่เลยนะ
อันนี้ผมตั้งใจ
นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งโต๊ะ
ถวายเศียรครูพ่อแก่ฤๅษีภุชงค์นาคราชอาจารย์แห้ว เอาไว้
เมงถ่าย อ้อมมาไอ้อ้อมมาถ่าย
อ้าว สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้ายิ่งศักดิ์ชาแนลปฏิขอศิษยานุศิษย์ได้มอบเศียรปู่อนันตนาคราชมุจลินท์นาคราชให้พ่อแก่และปู่นสารนาคราชเผยแผ่มหาบารมีขอให้เจ้าภาพที่ถวายวันนี้ มีบุญมีกุศลกับพ่อแก่ปู่ฤาษี108พระองค์ขอให้อำนาจประทานพรและสำเร็จณร้านโถงเต้าหู้หทัยราษฎร์ซอย 6ขอให้รวยขอให้เฮงสาธุ
โอมพุทโธมหานาคราชนะมะปะทะนะโมพุทธายะ
อ้าวสำเร็จ เนี่ยนี่เขาเป็นนี่ที่เมฆ เป็นเลยเป็นฤาษีเลยเนี่ยเขาไปทำพิธีเป็นเลยเนี่ยดูดิ
ที่วัดปัญญาครับ